สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาแบบบ้านๆนะคะ เพราะว่าฟ้าใหม่อยู่บ้าน แล้วก็ฟ้าใหม่กำลังนั่งทบทวนบทเรียนกำลังเรียนอยู่นะคะ ทุกคนแต่เผอิญว่าในช่วงระหว่างที่เรียนเนี้ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ที่ฟ้าใหม่ดูหน้าจออยู่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ Facebook เป็นอะไรไม่รู้นะคะ iPad MacBook เนี่ยนะคะ เวลาเราจะขยายหน้าจอของเราอ่ะมันไม่ให้เราขยายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าใหม่ก็เรียนต่อไปไม่ได้นะคะ ก็เลยคิดว่าโอเคไหนๆก็เรามานั่งแล้วนะคะ ก็มาตอบคำถามดีกว่านะคะ
ช่องสะใภ้ออสเตรียได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือถุงยังชีพ 160 ชุดให้ผู้ประสบภัยจาก เชื้อไวรัสโควิด-19 ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ โดยผ่านทางประธานคณะสตรีคริสตจักรภาคที่ 22 นำทีมโดยศาสนาจารย์รัชตะและอาจารย์ทันชนก รักเนติธรเป็นตัวแทนไปมอบให้ เลยเก็บภาพมาฝากกันค่ะ
คำถามที่น้องๆถามเข้ามานะคะ ว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยถามเข้ามานะคะ ถามฟ้าใหม่ว่าเนี่ยมีพี่ชายทำงานอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดว่าเขาจะติดตามมาเรียนที่นี่ใช่ไหมเขาจะได้เรียนฟรีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือคำถามนี้นะคะฟ้าใหม่ขอพูดอย่างนี้ไว้ขอพูดแบบนี้เลยว่า การที่แบบว่าครอบครัวนะคะ ทุกคนครอบครัวที่เนี่ยในหน้าที่เนี่ยหมายความว่าพ่อแม่ลูกนะคะ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือ ไม่ได้อยู่ในครอบครัวแล้วนะคะ เหมือนกับว่าในสิทธิของแต่ละของคนนั้นนะคะ มันจะใช้ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ในกรณีที่แบบว่าอย่างฟ้าใหม่เนี่ย โอดินเนี่ยยังเล็กอยู่ใช่ไหมแล้วฟ้าใหม่ทำงานฟ้าใหม่มีบัตร e-card อย่างเงี้ยเหมือนว่าบัตรประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือของทั้งสามีแล้วก็ฟ้าใหม่นะคะ โอดินเนี่ยก็ใช้พ่วงกับเรานะคะ ทุกคนแล้วก็ลูกอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะพี่ชายของโอดินก็ใช้พ่วงกับ พ่อแม่เหมือนกันนะคะ แต่ในลักษณะที่แบบว่า ถ้าสมมติว่าเป็นพี่ป้านาอาอะไรเงี้ยมันก็คือในตรงนี้คือมันไม่ได้อยู่ในครอบครัวที่เขากล่าวถึงนะคะ ถ้าเกิดว่า วันหนึ่งอย่างเงี้ยฟ้าใหม่แบบอยากจะเอาแม่ของฟ้าใหม่มาอยู่อย่างเงี้ยนี่ก็คือบุพการีบุพการีนั่นก็คืออีกกรณีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือได้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราพูดถึงในเรื่องของมรดกก็คือบุพการีเนี่ยเวลาเราจะได้มรดกสมมติว่าฟ้าใหม่ตายอย่างเงี้ยฟ้าใหม่มีมรดกแล้วไม่ได้ทำพินัยกรรมอะไรไว้เลย อันนี้คือกฎหมายง่าย ๆ ของประเทศไทยนะคะ ก็คือเราไม่ได้ทำพินัยกรรมอะไรไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะฟ้าใหม่มีแม่ใช่ไหมคะแม่ก็จะได้มรดกของฟ้าใหม่ด้วย ลูกก็จะได้ด้วยนะคะ ก็คือแม่เนี่ยจะได้เหมือน เสมือนชั้นบุตรเลยค่ะ ก็คือเสมือนกับลูกของฟ้าใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรองลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างฟ้าใหม่มีลูกมีแม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ มีน้องถึงแม้ว่ามีน้องน้องก็จะไม่ได้ ถ้าสมมติว่าในส่วนที่เราไม่ได้เขียนพินัยกรรมนะคะก็คือว่าแบบนั้นคือไม่ได้ค่ะที่นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะทุกคนก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาอยู่ที่นี่มาเรียนที่นี่อย่างเงี้ยเพราะว่าในฐานะที่น้องเนี่ยเป็นน้องสาวของพี่ชายใช่ไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในกรณีแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าจะมาเรียนก็คือว่าพี่ชายเนี่ยก็จะต้องทำเรื่อง ในอีกแบบหนึ่งอะค่ะที่จะให้เรามาเรียนที่นี่แล้วก็เราจะได้อยู่ภายใต้การดูแลของพี่ชายอะไรเงี้ยเพราะพี่ชายทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ในเรื่องของการเรียนเนี่ยไปเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นประชากรของที่นี่แล้วไม่ได้เรียนฟรีแบบเนี้ยอันนี้ฟ้าใหม่ก็ยังไม่ทราบเลยนะคะ ว่าจะต้องจ่ายเงินอะไรยังไงเยอะไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยที่เนี่ยถึงแม้บอกว่า เด็กจะเรียนฟรีก็ตามแต่ว่าอุปกรณ์การเรียน หมายถึงว่าหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือต้องจ่ายอยู่แล้วนี่ก็คือ แต่ว่าไม่ได้จ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตามนี้นะคะ ก็คือว่ายังไงก็น้องจะต้องไป เพราะว่าในแต่ละที่มันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะถึงแม้ว่าเป็นประเทศออสเตรียเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองให้พี่ลองถามดูเนาะ แต่คิดว่าถ้าสมมติว่าเรียนอะไรก็ตามก็น่าจะต้องจ่ายเต็มๆอะไรประมาณนี้นะคะ และอีกกรณีหนึ่งมีน้องคนหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยปีหน้าเนี่ยเขาจะมาเรียนม.5 ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้ฟ้าใหม่เนี่ยแนะนำอะไรน้องมีคำแนะนำอะไรไหมอะไรเงี้ยคล้ายๆแบบว่าเออพี่แนะนำหนูหน่อยนะว่าหนูจะมาเรียนเนี่ยคือหนูจะต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ การที่หนูจะมาย้ายมาเรียนที่นี่ม.5 อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นการเริ่มต้นเหมือนม.4 อยู่แล้ว อันนี้คือจะต้องมีปัญหา แน่นอนนะคะ ก็คือ ในเรื่องของภาษาเนาะถ้าหนูว่าหนูเก่งภาษามากหนูเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาก็พูดภาษาเยอรมันกับอันนี้อยู่แล้ว พ่อแม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็คือ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่าหนูเป็นคนไทย100%นะคะ แล้วก็อาศัยแค่ว่าเราเรียนภาษาแบบ ที่ศิลป์ภาษาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามาแบบนั้นหนูก็ต้องฝึกให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่หนูจะได้มีความมั่นใจอย่างเต็มร้อยเนาะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันก็ใช่อยู่อย่าลืมว่าในออสเตรียเนี่ยนะคะ เขาจะพูดภาษาท้องถิ่นด้วยค่ะ เวลาเราไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครูบางท่านเขาอาจจะพูดภาษาท้องถิ่นก็ได้แล้ว เวลาถึงแม้ว่าเขาจะพูดภาษาเยอรมันแล้วมันอาจจะมีแบบที่เราฟังไม่รู้เรื่องเลยเวลามันไปแบบภาษาท้องถิ่นเหมือนแบบว่าคนกรุงเทพฟังภาษาเหนือไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือประมาณนี้ค่ะเขาก็จะมีภาษาเดียเล็กของ ท้องถิ่นของเขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่หนูดีอยู่แล้วนะคะ หนูก็ต้องเพิ่มเป็นแบบหลาย ๆ เท่านะคะ เพื่อที่จะให้หนูเนี่ยดีมากขึ้นนะคะ เวลาหนูมาเรียนที่นี่แล้วยิ่งหนูมาเข้ากลางคันนะคะ ก็คือม.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าหนูก็จะต้องเหมือนกับว่า active ตัวเองให้มาก เพราะว่าตอนที่พี่ชายของโอดินนะคะ คนโตเนี่ยเขามาเรียนที่นี่เขาก็มาเข้ากลางคันเหมือนกันเนาะคือแบบเหมือนกับว่าที่เนี่ยเหมือนถ้าจบป.4 แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมป.5 ป.6 อะไรเงี้ยตอนนั้นเขามาเข้าป.6 นะคะ ก็คือมันจะมีเกรด1แล้วก็เกรด2อย่างเงี้ยเขามาเข้าเกรด2แล้วเขาไปเรียนที่โรงเรียนแล้วเขาพูด คือทั้งที่เขาเป็นลูกพ่อเป็น ออสเตรียใช่ไหมคะคือสามีอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาฟังครูไม่ทันแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วมันกลายเป็นแบบว่าจากที่เขาเรียนหนังสือเก่งมากอะ เกรดเฉลี่ยดีมากที่เวลาไปสมัครที่โรงเรียนที่นี่ทุกคนแบบอ้าแขนรับอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบว่า เขาเกือบจะที่โหล่ของห้องเลยอะไรเงี้ยค่ะคือทำให้เขาแบบดาวมากๆอ่ะคือเราก็เลยต้องตัดสินใจย้ายโรงเรียนนะคะของพี่ชายของโอดินนะคะ ไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ เพราะว่าโรงเรียนที่เราย้ายไปเนี่ยเป็นโรงเรียนแบบว่าเป็นเฉพาะทางเนาะเหมือนกับว่า เป็นโรงเรียนที่สอนกับนักเรียนที่พูดหลาย ๆ ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าครูที่เขาจะมาสอนที่เขาจะมาดูแลนี่ก็คือว่าเป็นครูแบบเฉพาะทางเลย เป็นครูที่แบบว่าเป็นมืออาชีพในด้านนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักเรียนที่จะมาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าในทุกกระบวนวิชาที่เรียนเนี่ยก็ใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าชะล่าใจว่าเราเก่งภาษาอังกฤษหรือว่าอย่างโน้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วเรามีเกรดดีมากอะไรอย่างนี้นะอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าภาษาเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะ และนอกเหนือจากนั้นอะไรที่สำคัญรองลงมานะคะ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมของที่นี่เนี่ยมันจะแตกต่างกับวัฒนธรรมของที่ไทยอยู่แล้วนะคะ คือเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดได้ก็คือว่าถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วในหลายครั้งที่เรามีความรู้สึกว่าทำไมเพื่อนเราเป็นแบบนั้นทำไมคนที่นี่เป็นแบบนั้นแบบนี้ ให้เราเปิดใจกว้างๆนะคะ เปิดใจกว้างๆแล้วให้เราเหมือนกับว่า ทำความสะอาดห้องหัวใจของเราไว้เลยนะคะ เพื่อที่แบบว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาให้เราศึกษาในสิ่งนั้น เพื่อที่เราจะรับเข้ามาได้แล้วก็ให้ศึกษาในสิ่งนั้นนะคะ ว่าเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะคะแล้วเรามาอยู่ด้วยกันวัฒนธรรมแตกต่างกันเนี่ยมันสิ่งที่แบบ มีปัญหากันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเปิดใจกว้างๆต้องทำให้มันแบบยาวๆคิดยาวๆนะคะ อย่าคิดแค่สั้นๆว่าแบบนี้แล้วก็เราโมโหไงอันนี้ไม่ใช่นะคะ และอันดับ3นะคะก็คือว่าเรื่องของอาหารการกินค่ะทุกคนเรามาจากประเทศที่เรากินข้าวเนาะกินเส้นก็จะเป็นเส้นแบบว่าเส้นข้าวที่ทำมาจากข้าวอะไรอย่างเงี้ยพอมาที่นี่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองในการที่จะมากินขนมปังนะคะกิน ที่เนี่ยเบคอนก็มีบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ก็จะกินแบบพวกเป็นแฮมแต่ว่าเป็นแผ่นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็คือขนมปังจะเป็นหลักเนาะยิ่งนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะเวลาเราไปนะเราหาซื้ออะไรได้ง่ายๆก็คืออย่างเร็วที่สุดที่เราหาซื้อได้คือขนมปังเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าเราจะซื้อข้าวหรือว่าซื้ออะไรมันจะต้องไปนั่งที่ร้านอาหารอะไรโน่นนี่นั่นจิปาถะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะและก็ขอแสดงความยินดีด้วยถ้าเกิดว่าใครชอบกินเส้นอันนี้ก็รอดไปนะคะเพราะว่ามันจะมีเส้นขายเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็ฝึกกินอะไรที่มันแบบเย็นๆไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าที่นี่คนที่นี่เขาจะกินอะไรแบบเย็นๆมันไม่เหมือนเราเข้าเซเว่นแล้วเราสามารถที่จะอบให้มันร้อนได้เวฟได้อะไรอย่างนี้มันจะไม่มีนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด subscribe ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามมาไว้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อที่จะติดตามไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปของฟ้าใหม่นะคะและถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรแบบไหนอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ ที่ออสเตรียนะคะ เพื่อเป็นความรู้หรือว่าเป็นประโยชน์นะคะ ที่เราต้องการที่อยากจะทราบนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เพื่อที่ฟ้าใหม่จะได้ทำคลิปตรงกับคำถามของทุกคน ตรงกับความสนใจเกี่ยวกับเป้าหมายของทุกคนที่อยากจะรู้นะคะ ถ้ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างดั่งใจหวังก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ